ขอขอไป ขอมากๆพร้อมนะครับเฮ็ดให้ได้แน่ผมที่ทาเบิงนะครับ ทาเบิงผู้มีความรับผิดชอบนะครับในประเทศนี้นะครับกระทรวงเนี่ยกระทรวงที่รับผิดชอบ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนี่แก้ไขปัญหาให้ผมได้เห็นแน่ผมว่าตายง่ายหรอกผมว่าผูกข้อตายแน่นอนนะครับบ่ฆ่าตัวตายพร้อมถ้าเบิงผู้บริหารเก่งๆเฮ็ดสำเร็จ ขั้นแรกก็ จะก็จกก้าเจ้าของเจ้าของจกก้าแต่ว่าต้องซ้ำซื้อเจ้าของเด้ ต้องจ้างคนมาลกมัดละสามบาท นะครับมัดละสามบาท หน้าตรงนี้ใส่ ก้าพัน พันกว่าผล นะครับจ้างดำวันละสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำ แล้วก็อาหารเลี้ยงคนงานอีกนะครับ มือหนึ่งตอนเที่ยงนะครับ
ทำนาดำมันมันมันทุนสูงทำไมไม่ทำนาหวาน
มันก็คิดว่ามันว่าสิได้ผลเพิ่มผลผลิตดีกว่ากันมากดีกว่ากัน การรักษาก็สิง่ายกว่ากันคันมีหญ้าหรือสิ่งแปลกปลอมเขาจังซี่เฮาก็สิย่างเขาคัดได้ง่าย คันเขาว่านนี่มันมัน สามารถเขาได้ยากกว่ากัน นะครับ
ผิดหวังมากไหมครับ
ผิดหวังมากเลยนะครับมากที่สุดเลยครับเดี๋ยวนี้ชาวนาผิดหวังราคาเขาปีนี้ครับผิดหวังมากที่สุดนะครับ บ่มีแนวสิเว้าเว้าก็บ่ออกเว้าก็บ่ได้โอ้น้ำตาตกอยากให้ผู้
ตรงไหน
เบื้องบนนะครับผู้รับผิดชอบ กระทรวงพาณิชย์มาแก้ไขให้นะครับผู้รับผิดชอบใน ราคาสินค้าการเกษตรของ ชาวไร่ชาวนานะครับของเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาตินี่ให้มาแก้ตัวนี้ให้แน่แก้ได้บ่แก้แนวอื่นคือแก้ได้แนวอื่นราคาหลายได้เขาเฮ็ดราคามันหลายได้บ่นะครับถ้าปีหกสามก็ราคาหกบาท
ขาดทุนบ่
ขาดทุนครับ
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้ห้าบาทแทงคักบาทนี่ แล้วจัดบาทแทงคัก หกบาทยังขาดทุนอยู่ห้าบาทมันสิไปได้กำไรวัตไสบาทเอาพี่น้อง มาคิดเบิ่งกันดู ตายลูกเดียวนะครับตายลูกเดียวเลยเจ้าให้เช่าหน้านี่ ขอขอไป ขอมากๆพร้อมนะครับเฮ็ดให้ได้แน่ผมที่ทาเบิงนะครับ ทาเบิงผู้ มีความรับผิดชอบนะครับในประเทศนี้นะครับกระทรวงเนี่ยกระทรวงที่รับผิดชอบ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนี่แก้ไขปัญหาให้ผมได้เห็นแน่ผมว่าตายง่ายหรอกผมว่าผูกข้อตายแน่นอนนะครับบ่ฆ่าตัวตายพร้อม
ท่วมมาเป็นเดือนแล้วนี่ครับนะ มันออกรวงยังครับ
ที่แรกมัน
ฟื้นกอกสองมาอีก
มาอีก
นะ พอดีก็กอกสองเขามา
ข้างในหนุนหลายกว่านี้อีก